หลง หลงจะห้อง
อันนี้ติดข้อกันเลย
อืม ยำเลย เออปวดหัวแม่ปวดตูดได้ พักมือซะ
เป็นกอริลลาเหรอ เป็นลิงเหรอ เอาเช็ดปากแล้ว เช็ดปากให้เช็ดหูด้วยเหรอ
เมื่อ <laughs> เมื่อไหร่เซ็ตหัวเอาของหัวเขาเดี๋ยวของหัวไว้หน้าต้น ของหัวไว้หน้าสิล่ะโอ้อัดหูไว้อยากไล่หลง อืม หลงจะเลย
เอ้าหนูแต่กี้
อืม
หม้องศาลาหม้องทางเข้าบ้านหลังหญ้า
เออ
มันอยู่ฝั่งทางบ้านผู้ใหญ่บ้าน แต่ว่าเป็นที่เพิ่นเบิดเลยเนาะ
เออ บอกว่าอันนั้นที่มีพินกันหลังมีพินเราขายเห็นพวกหมู่ตลาดเดียว อันนี้
ที่เพิ่นมาเปิดร้านขายของนะ
อันนี้มันจะเก่าได้น่ะ อันนั้นมองห้องน้ำต้น เพิ่นเช็ดห้องน้ำเลยต้น น้ำเลี้ยงกันแค่ไหลเห็นมั้ย เออเช็ดห้องน้ำให้คนเขานี่
ห้องน้ำสาธารณะเปลี่ยนจาก
อืมเออพี่กี่
ศาลา
เออใช่
เออเฮ็ด
ไม่ใช่ตรงที่แบบว่าเปิดร้านขายของอะนะ
แต่ก่อนเป็นศาลาน้อย
อะไร
แต่ก่อนเป็นศาลาหน่อยแล้วตอนนี้มาเปิดร้านขายของอะนะ ขายของขายรถนะ
แต่ละ
หม้องหน้าบ้านผู้ใหญ่บ้านไหม
บ้านพยาบาล
ข้างกันเป็นบ้านไผอีก
บ้านพยาบาลเก่าทำไม
ไม่เหรอ
มันไม่รักอ่ะ
บ้านผู้ใหญ่บ้านตรงข้ามนั่นนะ
อันนี้บ้านนี้รู้กันแล้วมันขาย เขาขายให้
บ้านมีรุ่นเลย